อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญจลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พระองค์ลายสมปิเนมิตสาวุตันตังเตรียเมทลังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมปิโยจิตสาภรันติงโครัมปนาระวะกมะกมทาทยาขังขันเตสุทันตวิธินาหิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงทัจวรังอติมาทภูตังทาวากิจากรรมสเนวสุธารุนันตังเมตังพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตภะกมติหาสสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังเอเทปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง คลานิตัตตวานากัตถมุทรังอิวะคาปินิยากินจายโทจวจนังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอธิอันตโพตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธทังวิพุทธังมเหติงพุทเตนะเทระพุทธเกนะธมาปยันโตอิทุปเตสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเทติพุทธเกนะสุทัตตหัตตังพระมังวิโสจิจุติเมธิปตาหิตานังญาณากเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตตกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันเทหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางโกเลตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมัง คลังสุปปาตังโส ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตเตปทากิเน ภวโต สัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต